สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่ม แดนมังกรครับ หรือว่าไอ้หนุ่มตี ไอ้หนุ่มเมืองจีนครับนะ ตัวนี้ SANY ครับนะ SANY SY215C ว่าตัวใหม่ล่าสุดครับนะโฉมใหม่อ่ะเรียกโฉมใหม่เนาะ โฉมใหม่ของค่าย SANY ครับนะ ลมแรงพี่น้องเลย เดี๋ยว ลมแรงจะอากาศเย็นเนาะ ดูกันใกล้ๆครับนะ ดูบั้นท้ายเขาจะออกสวยครับนะ คล้ายๆกับ ไม่เป็นเหลี่ยมครับนะไม่ค่อยเป็นเหลี่ยมแต่เป็นตัวเก่าโฉมเก่านะ ก็จะ เหลี่ยมเยอะหน่อยครับนะ ตัวนี้ก็น่าจะ พัฒนาขึ้นมาอีกครับนะ บามเสริมสามแฉกนะครับ SY215C นะครับ 215C เห็นบอกว่าตัวนี้ก็ใช้เครื่องมิตซูครับนะ เครื่องน่าจะบล็อกเดียวกับตัวเหลี่ยมนะครับนะ แต่เห็นว่าใช้ปั๊ม โอ้ เห็นบอกว่าใช้ปั๊ม อะไร K7V เปล่าพี่น้องนะ <laughs> นะครับ ถือว่าเอามาให้พี่น้องได้ชมโฉมใหม่ของ SANY ครับนะ น้ำหนักก็น่าจะอยู่ประมาณ21ตันครับนะตัวนี้ครับนะ21ตัน roller นี่8ตัวครับนะ ครับน่าจะ8ตัว ใช้เครื่องยนต์มิตซูบิชิ 6D 6D34 ครับนะ วัดรอบเครื่องก็อยู่ประมาณ 2,050 รอบต่อนาทีครับนะ ปุงกีก็อยู่ที่ 0.93 ลูกบาศก์เมตรครับนะ ประมาณนี้ นะครับ ไอ้ยะจะลงมาข้างล่างไหมนี่ เล่นบ่อทรายครับนะ โอ้แกมีเหล็กราวให้จับด้วยครับนะ ถือว่าโฉมใหม่นี่สวยครับนะ ดูบั้นท้ายเขานะบั้นท้าย ดูสวยดี SANY ซานี่ ซานี่หรือซันนี่ครับนะซานี่เนาะ โอ้แกะกล่องมาก็ ถือว่ารอครับรอหนุ่มตีนี่รอครับนะ กระบอกนี่กระบอกดำนะครับนะ ดูบึกบึนกว่ารุ่นแรกครับนะครับ บั้นท้ายจะต่างกัน นะครับ แล้วก็ โครงสร้างหรือว่าหัวเก๋งก็ดูดีครับดูดี ดูหล่อทีเดียวครับนะ เจ้า SANY SY215C ถือว่า เอาให้พี่น้องได้ชมกันนะครับนะ ตีนตะขาบก็อยู่ที่ 80 เซนนะทั่วไปครับนะระดับ 200 ครับนะ เล่นลึกสุดนะ บูมกับอาร์มบวกกันก็9 เมตรกว่าครับนะ ผลิตที่จีนครับนะ รถเกรดพรีเมียมครับนะ ที่เมืองไทยใช้กันเยอะเลย SANY จะ ไม่ได้ผลิตรถขุดอย่างเดียวครับนะอย่างอื่นก็ทำครับนะ ไม่ว่าจะเป็นเครนนะโอ้เครน SANY ก็ใช้เยอะนะ ในเมืองไทยครับนะ รถขุดหรือว่าเครื่องจักรหนักนะมี SANY มี XCMG นะครับ XCMG ก็ โอ้ผลิตทุกอย่างนะครับนะ ถือว่ายักษ์ใหญ่ทีเดียวครับ XCMG SANY ซันทุย ซันเวิร์ดนะครับนะ ซันวาดหรือซันเวิร์ดครับนะ รถขุดที่มาทำตลาดในเมืองไทยก็ SANY XCMG ซันเวิร์ด มีตัวไหนอีกครับนะ Power Plus ซันทุยครับนะซันทุยก็ กำลังมาใหม่ครับนะ จีนเกาหลีครับนะส่วนราคาน่าจะอยู่ประมาณ3 ล้านต้นๆนะครับนะ หรือว่าเบ็ดเสร็จถ้าบวกดอกเบี้ยด้วยประมาณ3 ล้านกลางๆครับนะ ถือว่าโฉมใหม่ครับนะเอาให้พี่น้องได้ดูกัน สนใจก็เข้ามาดูได้ที่ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์นะครับหรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator Truck ครับนะ ดูดทรายก็จะรอครับนะ รออีกนิดนะครับ ก็ถือว่า ขุดอ่างครับนะได้ทรายด้วยครับนะ อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ ขุดกันทั่วประเทศนะครับเมืองไทยนะขุดกันทั่วโลกก็น่าแล้งครับนะครับเพื่อ อีก2 เดือนก็น่าจะฝนมาครับนะฝนมาจะต้องกักเก็บน้ำนะครับ ให้ได้เยอะๆ เพราะว่าเอาไว้ทำอุตสาหกรรมเกษตรกรรมนะครับนะ ลืมบอกไปว่าเป็นเครื่อง6สูบ Direct ครับนะ Direct Injection นะครับ <laughs> นะครับเจ้ามิซู 6D 34 ถ้าเป็น 31 ก็ใช้ 34 ก็พัฒนาขึ้นมานะครับ นะครับพัฒนาขึ้นมาอีก <laughs> โอ้มีกรองดักฝุ่นอย่างดีครับนะ โอเคครับพี่น้องนะอาจจะไม่ค่อยเร้าใจเท่าไหร่แต่ก็ได้ดูการทำงานนะได้ดูโฉมใหม่นะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ